ครับสวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะมา กรีดแต่งโคนกรีดเปิดยอดเผาบอนไซของผมนะครับ เป็นแบบเลี่ยงเป็นแบบเลี่ยงทั้งทั้งเปลือกครับ ตอนนี้รู้สึกว่า พ่อเขาหนาฝนมา ยอดงามยอดอวบดีมากเลยครับเดี๋ยวผมจะมากรีดเปิดยอดให้เบิ่งครับแต่งโคนก่อนครับผม ขยับที่นั่งให้ดีๆก่อนเด้อครับเด้ออ่ะมาเบิ่งกันเลยครับผมใส่คัตเตอร์ใหญ่ก่อนครับ กรีดแต่งโคนก่อนครับ คัตเตอร์คมแห้งเลยนะครับระวังหน่อยหนึงเด้อครับเด้อ นี่ครับแต่งออกสีเลย นี่ครับ อย่างที่เลยครับ มันอยากเป็นทรงภูมิแล้วครับเป็นอายุ ปีกว่าแล้วครับคือกันครับ กับที่ผ่านมาที่เฮ็ดให้กีเบิ่งให้เบิ่งที่แรกๆครับ เอาออกสีเลยครับ นี่เลย อันไหนมันเป็นส่วนเกินเท่ากับแตงออกเลยครับ บ่ค่อยเห็นข่าวหรอกครับผม มองว่างกับมองตั้งกล้องบ่ค่อยลงตัวปานใดครับ บ่เห็นเลยครับว่าผมกรีดจังไดก็เลยบ่ได้เห็นกันเลยครับ นี่ครับที่กรีดออกมาตัวหุ่ม ที่ซอยชู่ให้ยอดเขาสูงขึ้นครับเขาก็มาเอาออกครับ ก็ต้องเอาไว้ครับ เอาไว้เราก็จะสูงขึ้นครับผม นี่ครับ พอเอาออกแล้วมันก็เขาก็จะสูงไปใช้บ่ได้หรอกครับเพราะว่าบ่มีแนวบ่มีแนวหุ่มแนวพันเขาครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิเฮ็ดมองตั้งกล้องมองตั้งอัน ไอ้ ข้าวไม้ครับผมอันนี้บ่รู้สึกว่าบ่ work ปานใดครับบ่เห็นบ่เห็นเลยครับก็หน้างานบ่เห็นหน้างานที่ผมกรีดเลยครับ กรีดแล้วเขาก็ดันลงจักหน่อยครับ นี่แหละครับอายุปีกว่าครับ ครับ นี่ใบจริงเบิดแล้วครับ อันนี้เดี๋ยวเอามาเปลี่ยนกระถางเขาปลาบิกเทือนึงได้ครับปลาไปตรงได้ครับ เพราะว่าหากที่มันยืนลงไป มันจะเข้าไปดันอาจจะหักได้ครับ นี่ครับผม ครับเบิ่งแล้วถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ประภาส บอนไซครับ สวัสดีครับ